สวัสดีครับผมวันนี้ร้านอเจริญออโต้สวิตพรมรถยนต์นะครับพามาชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ Toyota Revo นะครับผมลูกค้ามาติดตั้งงานพรมแบบ 2 ชั้น VIP กับทางร้านนะครับผม ลูกค้าสั่งงานพรมกับทางร้านเป็นสีดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็ใยดักฝุ่นคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับผมลูกค้านำรถคันนี้เป็นคันที่2นะครับผมเพื่อมาติดตั้งงานกับทางร้านนะครับผม คันแรกเป็นตัว CRV ตัว Gen 6 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมตอนนี้ที่บางบัวทองนะครับผมอากาศกำลังครึ้มเลยครับฝนกำลังจะตกนะครับวันนี้ ช่างกำลังติดตั้งงานนะครับผม ด้านหลังนะครับ จะตัดเย็บงานขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวแบบนี้นะครับผมห่อขึ้นรูปเลยนะครับ ขึ้นขอบกันส้นให้เรียบร้อยเลยครับผม ด้านหน้านะครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ด้านหลัง งานของทางร้านนะครับผมเราใช้เป็นหนัง PU อย่างดีนะครับผม XPE 2 ชั้นตัวนี้กันน้ำได้ 100% นะครับผมสามารถถอดซักล้างทำความสะอาดได้ทั้งหนังนะตัวนี้นะครับผมก็สามารถถอดออกมาแช่น้ำได้นะครับผมถอดออกมาซักล้างได้ไม่อับชื้นไม่มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นงานเกรดต่ำนะครับผมตัวหนังเนี่ยไม่สามารถที่จะถอดออกมาซักล้างได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยด้านในจะเป็นฟองน้ำเวลาเราถอดออกมาแช่น้ำจะอมน้ำทันทีครับจะทำให้เกิดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นนะครับ เวลาเรากดเบาะเห็นไหมครับผมก็จะ ตัวขอบกันส้นก็ขึ้นมาชนกับตัวเบาะเลยครับผมแบบนี้เลย ด้านหลังนะครับผมได้ขึ้นขอบกันส้นให้เรียบร้อยนะครับผมเข้าไปใต้เบาะเลยนะครับตัวนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมติดหมุดล็อกพรมให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ด้านนอกอากาศ เริ่มฝนเริ่มตกแล้วนะครับ งานสวยแต่เข้ารูปนะครับผมตัวนี้เป็นสีดำด้ายแดงใยดักฝุ่นเป็นสีเทาดำครับผม หรูหราดูดีนะครับผมกระดุมทองเหลืองทำให้ภายในดูหรูหรามากยิ่งขึ้นครับผม ใยดักฝุ่นตรงเพลากลางนะครับผมตัวนี้ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเลยนี่เลยครับผมทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผม ด้านนอกตัวนี้ฝนตกแรงมากเลยครับตัวนี้ที่บางบัวทองนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับผมงานสวยแต่เข้ารูปนะครับ เสียงฝนแรงมากเลยครับตอนนี้ งานเนี้ยบนะครับผมตัดเข้ารูปตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ ใยดักฝุ่นเป็นแผ่นใหญ่วางทับบนหนังนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็เชิญที่ร้านอเจริญออโต้สวิตพรมรถยนต์นะครับผม วันนี้ทางร้านขอจบรีวิวกับ Toyota Revo นะครับผมตัว 4 ประตู Prerunner นะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับผมที่มาอุดหนุนวันนี้นะครับผมอากาศดีเลยครับวันนี้ฝนตกไม่ร้อนมากนะครับผมวันนี้ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับที่มาอุดหนุนครับสวัสดีครับ